สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่อง Payhowogigi วันนี้ พามาเตี้ยตะเกาะครับผมไป ลูกน้องท่ายให้
ครับผม เอ่อบริษัทตุ๊กเก๋นะครับเป็นนักกล่องคือซัน คนค้ารถครับผม
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
เอามันจ่อดำมันไปยังเนี่ย
ได้
เอ้ย เอ้ย หนึ่งศูนย์
กูถึงสวยไอ้
เฮ้ยจ้าเจ้าเดี๋ยวโอ้ยจ้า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  เป็นอย่างนี้
เสียวเสียว
นี่ว่ากับตี
ใจ รถตีนมันนี่เหมือนกัน
กูกูบ่
งาน
โอ้
โทษโทษ สองหนึ่ง
ไปไป ไปไป
เอา อ๋อ
สามหนึ่ง
อันตึงมาหลอกหาอยู่นั่นเป็นไรๆนะ
ไป ไปอ่ะ ไอ้
โอ้ ช็อตเด็ดครับช็อตเด็ด
เดี๋ยวบอลลงกันเลย
มวยตีกันจีกูจัง
สองสาม
โอ้
โยนสวยครับโยนสวย
ไอ้ ลูกสูงมาเลยลูกสูง เฮ้ย ไอ้ไอ้
อีกหน่วยอีกหน่วยจ้า ขอฟังฟังขอฟังฟัง
ดี
เฮ้ย ห้าสอง
กองลูกเสือสามันที่เตะหัวตัว
ไอ้เออ
ฝึกไม่ได้บ่
เออ
ลุงคุณไม่ฝึกในป่ามาบ่นี่กองลูกเสือสามัน
โอ้ เอ้า
ไอ้คนยับเขามาอยู่เลยเนาะ
ถ้ามาดูเนี่ยมันจะบอกทำอะไร
บ่มีหรอกขาอยู่พูดไปย่าง ตัวไปถ่ายมองรถตีฟังตะผุนที่ไม่เห็น
มันย้อนเสียง
ย้อนเสียงว่ะ
แบบนี้ละดูดี
บอกดีไป
โอ้ยนักว่าดูนี่
นักก็ลูกเตะอีก
มันยันขึ้นมันบ่ยันมันติดพวกมัน
ไป
จัดไปหาม เออไป
โอ้ยโยโดน
ตัดแล้วตัดแล้ว
เต็มเต็ม
ไปไอ้โอ้ย เอ้าหมดละ
บอกฟ้องเลย
หมดตัว เข้า มาตะเสือ ไปไปไป
เฮ้ย เอาเหนียงสิทธิ์เลย
ว้าย ตัวแรงกูไปใส่วะ
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
นี่หรอปะ
ว่าหลักแล้วเนี้ยคน
ว่าบ่ถึงซอยนอกพวก
อัดใส่เรา เอาเอาเอา
มาไง
โอ้ยเงี้ยเงี้ยเลย
โดดโดดโดด
ยกเป็นยังเสียงก็บ่โกงละ
มันไหลเรื่อยไปลองกันนะ
เจ็ดเก้า
ตะก้อครับ ตะต่อ ตะตะต่อ
โอ้ยโยโดดโดดโดด
โอ้ยยังลึกยังลงไป
สอนเตะเลย
วักวัก ลูกออก
แปดเจ็ด
ซ้อมสายตาซ้อมสายตา
เยี่ยมเลยจัง
แปดเจ็ดครับ
ไอ้
โอ้
ยี่บังนะ
เฮ้ย ลุยเลยเว้ยลุยเลยเว้ย
ดีดีเฮา
ไปเลยไปเลย
ลุยเลยเว้ย
ไปเลย จะถามเลย
เก้า เจ็ด
เอ้ย
เปิดดีเหรอวะ
เอ๊ะ
เฮ้ย
โอ้ย เอานิ่งๆนะวะเนี่ย
แปดเก้า
อยากต้องบล็อกอ่ะบล็อกไปซื้อ
นิดเดียวเลยนี่
ไปไปไป โอ้ยไปไปไป
ไปไปไป มาดิ
ไป อีบังแล้ว โอ้ยเจ๊ เฮ้ยไอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ใครยกแขนอยู่ โอ้ย
ศูนย์แปด
ก็นะครับ
ก็ครับตะก้อ
แข็งหมดเลย เอาแข็งมา ไม่แข็ง
แจ้งให้เขาที่มึง
ไม่แข็งเลย
เออ
ไปหรอ
โอ้โห
ศูนย์
จริงแม
แปด
โอ้อาสายเดียวคุย
เฮ้ยแตกอุ้ย
ไอ้พ่อนเมื่อว่าไอ้พ่อน
หนึ่งแปด ตะก้อนะครับ อีกหน่อยนึงเลยพูดอีกหน่อยนึงอ่ะ
ห้ามออกจากวงนะครับลูกเสิร์ฟ
แถวนี้น่ะ
ลูกเสิร์ฟห้ามออกจากวงนะครับ
เออเฮ้ยเขาที่เกิด
เอิดไปที่มือเอิด
เดี๋ยวเอาไอ้เต้ยเข้าไปเลย
เออทีมต่อไปทีมต่อไปเต้ยเต้ยเต้ยน้ำเต้ยโอ้ยเฮ้ยบักเตยมึงก็ว่าน้ำเอามาเอามึงเขาจะโดนเร็ว
เจอน้ำไม่เจอน้ำไม่เจอ
เออ เอาเอา
เอาของจะขับรถมาเอาด้วย
แก้ม
ไว้นับอยู่
หนึ่งแปดหนึ่งแปดหนึ่งแปดแต้ม
เวียดแปด
ไป เอาไหนเอา
สวย ขอร้องคนก็ได้
โอ้ยมาทำไมดีวะ
โมมาสิเว้ย
โน่
ถือตัว
เก้า เวียด
ไม่เอา
ไม่เอามา
ใส่มือ สิบเอ็ด
เอาไหมไหม
สวยแจงสวย ออก
เอาน่ะ
ลูกออก สอง สิบ
ไอ้
ลองอีกทีครับ
มาเลย
กินนิ่ม
มาเลย
แล้ว
เอาเอา ต้องไงเขาให้เปิดพอ สาม สาม ไงไงเขาเดี๋ยววัดเลย
ไถหน้าไล่จนดำเลย เอาเทียบ
ไอ้
ขาวจนเผือกนะ
นี่บ้ากัน เฮ้ยมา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 เอาไอ้เอา สวยโอ้ย เจ๊แค่เลย ไปงัดมาเหลือว่ะ
นี่ ไหนไหน
สาม
นี่เป็นไหนเป็นไหน
เดี๋ยวค่อยละ
ไม่แจ้งเป็นปะ
เหนียวอ่ะ เนี่ย มึงกลมแนวทางเลย สอง
กลมกลมกลม ทีมศาสตร์ครับทีมศาสตร์
เฮ้ย โอ้ย เอาเลย
โอ้ย
มันเป็นยานตีนเลย ว่าเดียวห่างกับทางแก้มเรื่องห่างกัน
ว่าหยอดมันใกล้ๆมัน
สามพอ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  ไปมาไอ้มา
เดี๋ยวนี่เดียว
ได้โอ้ย
ไม่เอา
สี่สาม
สี่ที่สามล่ะ
จับ จับแยกนะ
ไป
เอา
ทิ้งหัวเพี้ยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกมแล้วครับผม
สองวินาทีน้ำน้ำเข้า
สรุปครับสู้ไม่ได้ครับผม มาสอบมือแรกครับผมสู้ไม่ได้เลย ไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวมือหน้าตรงดีกว่านี้ครับผม เอาโอเคครับถ้ามาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ channel Payhowogigi บ๊ายบายครับผม